เอาละครับ เริ่มขึ้นค้างแล้วก็ไม่มีค้างที่จะขึ้นต่อนะครับ นี่นะครับ เป็นบวบงูพี่น้อง บวบงูนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ขึ้นสูงมากแล้วนะครับ นี่เขาทอดยอดมานะครับ พอดีไม่มีอันนี้ต่อยอด เดี๋ยวครูตั๋วขออนุญาตให้เขาขึ้นงอกลับไปที่เดิมแล้วกันนะครับ อู้ งามมาก เพิ่งเคยปลูกบวบเหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่บวบงู บวบเหลี่ยมนะ บวบเหลี่ยมนะครับ โอ้โห ใบหนาตึ๊บเลยครับ ว้าด ไม่คิดว่าจะได้ถึงขนาดนี้นะครับ ทีแรกปลูกก็ทำค้างเล็กๆนะครับ ทีแรกครูตั๋วทำแค่เนี้ยนะครับ เนี่ย ประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งปลูกติดกันกับไอ้ข้างในก็จะเป็นแตงกวา แตงกวา แล้วจะออกดอกแล้วแตงกวาเนี่ย เห็นดอกแล้วนะครับ เอาแตงกวาข้างในแล้วบวบข้างนอก ก็ทีแรกไม่คิดว่าเขาจะใหญ่ขนาดนี้ครับ มดแดงมาทำรังด้วยนะครับ อันนี้ก็โห อย่างบึ้มเลยนะครับ หอมๆ กลิ่นใบเตยอยู่นะ อ่ะ นี่ครับ ค้างเต็มเขา ทีแรกคิดว่าก็จะเป็นลักษณะสั้นๆ เหมือนถั่วเนาะ ที่ไหนได้นะครับ เต็มค้างเลยครับ ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นมายาวขนาดนี้นะครับ บวบเหลี่ยมครับ บวบเหลี่ยม ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วเนาะ ตรงกลางช่องนี้เป็นถั่วนะครับ เนี่ย ข้างหน้าเนี่ย ถั่วแล้วติดกับพริกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแตงกวานะครับ สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นบวบเหลี่ยมนะครับ โอ้ ประสบความสำเร็จครับ กินไม่หวาดไม่ไหวแน่นอนนะครับ แต่ขึ้นอย่างนี้แล้วครูตั๋วมั่นใจได้เลยว่านะครับ ผลผลิตได้ดีแน่นอนครับ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ข้างล่างนี่ ใส่มูลวัวครับ ขี้วัวกับขี้ไก่ ตอนปลูกอะใส่ขี้ไก่นะครับ โตขึ้นมาหน่อยก็ใส่ขี้วัวนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวครูตั๋วก็จะรดน้ำ อันนี้รดน้ำวันเว้นวันนะ ไม่ใช่ทุกวันนะ วันเว้นวัน ถ้าวันไหนฝนไม่ตก ถ้าวันไหนฝนตกก็ 3 วันค่อยรดทีนะครับ อ่ะ โอเคครับ สำหรับบวบงูครับ ไม่ใช่บวบงู บวบเหลี่ยมครับ โอ้ย สะออนครับ ข้างบน ทอดยอด